สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BearioTH Channel ครับผม คลิปนี้นะครับอยู่ในเกม Ragnarok Rebirth อีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิค การเริ่มต้นนะฮะทำอย่างไรให้ตัวละครเราเก่งนะครับ แล้วก็แนะแนวทางว่าเราจะต้องทำอย่างไรตั้งแต่เริ่มต้นเลยทำของหรือว่าทำ option อะไรเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลย สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลหรือว่าอยากได้คำตอบข้อนี้ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มต้นยังไงนะ คลิปนี้มีคำตอบครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเริ่มต้นใหม่กับทุกคนเลยก็คือเพิ่งได้สร้างน้องอโคไลท์ขึ้นมานะฮะ เป็นสายฟรีไปเลยแบบไม่ไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใช้การอัปเกรดส่วนไหนก่อนแล้วก็ส่วนไหนหลังตามลำดับนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันสิ่งแรกเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นมาเนี่ยให้เราได้วิ่ง quest ทั้งหมดเลยวิ่ง quest ไปก่อนเนาะวิ่ง quest ไปสักพักหนึ่งนะครับสิ่งสำคัญเลยนะ คือการ enchant นะฮะ enchant เนี่ยเดี๋ยวผมพาทุกคนกลับไปดูก่อนที่ enchant เลยนะวันนี้จะวิ่งแบบ real time ให้ดูเลย เราจะต้องทำ enchant ก่อนในส่วนของ enchant นะครับทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องทำให้เป็น option ยี่สิบ ก่อนเนาะสำหรับเริ่มต้นเลยนะ ทำให้เป็น ยี่สิบ ก่อนโดยการใช้เจ้าหินตัวนี้ครับ Natural Silver Ore ตัวนี้หาจากไหนหาจากการส่งสัตว์ครับ หาจากการส่งสัตว์ตัวไหนล่ะที่ส่งแล้วได้ดีเนาะ เราจะเริ่มต้นตอนแรกเลยนะครับที่ประตูพอนเทราเลเวลหนึ่งนะเราจะใช้น้องโปลิงครับนี่ฮะโปลิงตัวนี้นะ ผมแนะนำเลยสำหรับเริ่มต้นนะ จับโปลิงมา จับโปลิงมาแล้วให้ดูในส่วนของ option ตัว อัปเกรดคุณสมบัติโหลดตัวนี้ถ้ามีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเนาะผมใช้คำนี้เลยถ้ามีโหลดตั้งแต่เลเวลห้าเลเวลสิบขึ้นไปแบบไหนก็ดีแต่ถ้าไม่มีจะเป็นค่าวิทย์แบบนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรเอามาใช้งานก่อนแต่ให้ดีให้เป็นโหลดแล้วโปลิงจับยังไงหาโหลดยังไงนะฮะ เราจะใช้ในส่วนของลูกบอลตัวนี้นะครับแล้วก็ไปจับน้องนะครับกดที่แผนที่มุมขวาบนกดคำว่าแผนที่โลก ติ๊กเข้ามาที่ประตู ใต้พอนเทรานะครับแล้วไปติ๊กที่คำว่า Monster แบบแผนที่ปัจจุบันแล้วก็ติ๊กที่น้องนะครับแล้วกดไปทันทีเราก็จะตรงไปจับน้องโปลิงได้เลยนะ จากนั้นเราส่งน้องโปลิงนะครับ เข้าไปในส่วนของ การหาแร่นะครับ เมื่อกี้ตัว Silver Ore นะ แล้วเอามาอัปเกรดตัวละครเนี่ย ให้ได้ในส่วนของนี่ครับ สี่สิบ ทุกช่องแบบนี้แล้วทิ้งไว้ก่อนเลยทุกคน เมื่อเราปลดล็อกเนี่ย ยี่สิบ มันจะปลดหนึ่งขั้นครับ พอเป็นขั้นที่สองเนี่ย มันจะใช้ทั้งหมด สี่สิบ แบบนี้นะ ทั้งหมด แปด ชิ้น จากนั้นทุกคนทิ้งไว้ก่อน ทิ้งเอาไว้ก่อนได้เลย มาทำในส่วนของ นี่เลยครับ การ enchant ตัวนี้ นี่แหละคือตัวทำให้เราเก่งตั้งแต่เริ่มต้นเลย เราจะใช้ enchant นะครับของ Prontera Enchant แล้วเจ้า option Prontera Enchant เนี่ย เราหาวัตถุดิบจากไหนล่ะ เราจะได้วัตถุดิบนะครับ เป็นพวกน้องปลาเนี่ย นะฮะ เจ้าน้องปลานี่หาได้จากไหน การส่งสัตว์เลี้ยงนะครับ ไปล่านะครับ หรือ hunting นั่นเอง ในหมวดของการไล่ล่า เราจะใช้ตัวไหนล่ะครับ ในการหาใช่ไหมน้องปลาเนี่ย ปลาเนี่ยผมใช้เป็นในส่วนของน้องเฟอร์บี้ครับ ตัวนี้นะ เจ้าหนอนเขียวเฟอร์บี้ในการหานะครับ แล้วก็ใช้โหลดเป็นโหลดเลเวลห้าหรือว่าสิบเนี้ย จากนั้น จากนั้นเลยนะทุกคน จากนั้นเนี่ย เราจะมาโฟกัสกับการหาเก็บสะสมนะครับ การหาเก็บสะสมเนี่ย อย่างที่บอกกันก็คือออฟเมลในส่วนของ Prontera เนี่ย ไม่ว่าจะมอร็อก Prontera หรือที่ไหนก็ตามนะครับ มันจะต้องการให้เราไปหาดอกไม้นะฮะ ในส่วนของดอกไม้เนี่ย มันแล้วแต่อาชีพนะครับ เห็นไหมอย่าง Scale Glass จะใช้เป็นในส่วนของอาชีพ Swordman แล้วก็ Merchant ลงมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็น Jade Keeper ตัวนี้จะเป็นของ Thief และ Archer นะฮะ สุดท้ายเป็น Zodiac Boom จะเป็นของสาย Magical Acolyte เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเริ่มต้นนะครับสำหรับการอัพนะ ผมแนะนำให้ไปโฟกัสในส่วนของการ enchant อาวุธก่อนตัวนี้นะ สำหรับสายอาชีพเลย enchant อาวุธก่อนทำไงก็ได้ enchant อาวุธก่อน ส่วนของประดับนะฮะ ตัวประดับอะไรพวกนี้เนี่ย เอาไว้แค่หนึ่งพอนะฮะ เอาไว้ที่หนึ่ง หนึ่งขึ้นสองก็ได้ ขึ้นเป็นสองก็ได้ครับ แล้วทิ้งไว้ก่อนทำตรงนี้นะฮะ ในส่วนของ enchantment เนี่ย ให้ได้สักเลเวลห้า หรือ จะดีที่สุดเลยก็คือเลเวลสิบ สิบทุกช่องนะฮะ ไปโฟกัสตรงนี้เลย สิบ ทุกช่องก็ได้ เนาะ หรือใครที่แบบว่าจะวางแผนว่า เอ้ย ฉันจะเอาไว้สักเลเวลห้า เลเวลหก ทั้งหมดเนี่ย ใช่ไหมครับ แล้วก็ เราไปอัพในส่วนของ enchant เพื่อให้ตัวละครเราเนี่ย มันถึงเลเวลหกสิบ นะฮะ ทุกช่องเลย แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ผมแนะนำว่าให้มาทำ enchantment ไปก่อน เพราะ enchantment เนี่ย มันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น แล้วตัวละครเราเก่งก้าวกระโดดได้เลย เพราะมันให้ค่า status โดดๆเลยแบบประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นในส่วนของอาวุธก็จะให้ status โดดๆแบบนี้เลย ซึ่งมันเยอะ มันเยอะกว่าการเราไปจิ้ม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 ออฟ enchant นะฮะ การทำ enchantment ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ ใครที่มองว่า เอ๊ะ ฉันจะเอา enchantment สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ไป enchant ต่อก็ได้ครับผม เก่งเหมือนกัน แต่ละอาชีพจะแตกต่างกันนะ status ไม่ว่าจะสาย อ่า carry อย่าง Archer อย่างเงี้ยครับ สายชน tank damage เนี้ย อย่างพ่อค้า Thief แล้วก็ Swordsman นะ พวกนั้นก็จะเป็นอีก option หนึ่งส่วนสายเวทมนต์อย่างวิ wizard หรือว่า Priest อย่างเงี้ย จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งแตกต่างกัน แต่ละคนก็จะใช้ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เอาละ หลังจากที่ตัวละครเราเนี่ย หาในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆมาได้แล้วเนี่ย มันจะต้องมาดูกันในส่วนของ อ้าวแล้วฉันจะหามายังไงให้มันได้เยอะๆขึ้น แล้วจะทำยังไงให้ได้เปิดเยอะขึ้นอย่างนี้ อ่ะดูตัวอย่างเป็นต้น ฉันจะทำยังไงให้หามาได้ประมาณนี้ แล้วหามาได้เยอะขึ้น ทำอย่างไรเนาะ ต่อมาเนี่ย เราจะมาดูกันในส่วนของการจัดส่งและสร้างทุกคนครับ ต้นไม้พรสวรรค์ ผมทำคลิปวิดีโอเอาไว้แล้ว มีอยู่ในช่องของ BearioTH ทุกคนไปดูได้เลยนะฮะ ผมแยกไว้เป็นทั้งหมด สาม สายด้วยกันเลย เริ่มต้นผมอยากให้ทุกคนมาอัพต้นไม้พรสวรรค์เนี่ย ตั้งช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยให้เริ่มเดิน quest ไปเรื่อยๆ แล้วปลดล็อกเลเวลตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วมันจะปลดล็อกในส่วนของต้นไม้พรสวรรค์ด้วย ต้นไม้พรสวรรค์เนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนนะ มาเริ่มต้นของสายหาสัตว์น้ำก่อน ในส่วนของการอัพเริ่มต้นเนี่ย สำหรับคนที่อยากจะส่งสัตว์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีโอกาสได้ในส่วนของเจ้าเหรียญสีฟ้าเนี่ยกลับมาให้อัพกับการเติมเต็มตัวเองนะ ส่วนแถวที่สองเนี่ย ซ้ายมือสุดจะเริ่มต้นของสาย Swordsman แล้วก็ Merchant ตรงกลางจะเป็น Assassin Hunter ทางขวาจะเป็นสายเวทก็คือ Mage และก็ Acolyte แล้วแต่เลยเราต้องการไอเทมชิ้นไหนให้อัพชิ้นนั้นไปก่อนนะครับ ส่วนหลักๆเลยเนี่ยให้มาเอาในส่วนของ จับกันเป็นกลุ่ม ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ในการส่งสัตว์ของเรานะครับ มากรอบมันมากขึ้นจำนวนครั้งออกได้มากขึ้นนะครับ อย่างปกติเราออกได้แค่สอง ตอนนี้เราออกได้สี่แล้ว เดี๋ยวพอปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะออกได้ห้า เออ ออกได้ห้า ออกได้หกขึ้นไปเนาะ พอมาดูต่อไปหลังจากนี้นะครับ เราเล่นต้นไม้ไปก่อน ผมแนะนำให้มาอัพแบบนี้ครับ ต้นไม้เหมือนกันนี่ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราปลดล็อกใช่ไหมครับ หลังจากอัพในส่วนของเตรียมอาหารเองเนี่ยเสร็จแล้ว ทีนี้มันจะเลือกต้นดอกไม้พวกนี้ได้ มันจะทำให้เรามีโอกาสได้ดอกไม้มากขึ้น และทำให้เราได้มีโอกาส enchantment กับตัวละครเราได้มากขึ้นนะครับ จำนวนการ enchantment มันเยอะขึ้น พอหลังจากที่อัพต้นไม้อะไรพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมแนะนำให้มาอัพฝึกฝนร่างกายตัวนี้ นี่ จะทำให้ในส่วนของการที่เราส่งสัตว์ออกไปเนี่ย สัตว์เราจะอึดขึ้นนะครับ รอบระยะเวลามันนานขึ้น เออ ดี ทุกคนเข้าใจตามกันนะ ใครดูไม่ทันกลับไปพอดดู ผมจะพูดเรื่อยๆ ฟังเหมือนพอดแคสต์เลยแล้วกัน มา หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามา สร้างนะครับ ตัวสร้างเนี่ย มันจะอยู่ในหมวดเดียวกันเลยกับการส่งสัตว์เลี้ยงนะครับ จะมีการส่งเก็บเกี่ยว การส่งสร้างแล้วก็ต้นไม้พรสวรรค์สำหรับเริ่มการสร้าง enchantment นะ ให้กดไปที่สร้างนะครับ น้องหัวเขียวตัวนี้นะ แล้วก็มาเลือกสร้างได้เลยว่าเราจะสร้างเป็นอะไรเนาะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ วัตถุดิบก็จะใช้ตามนี้เลย เห็นไหม อ่ะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราเก็บเวลทำของอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆ แล้วถ้าวัตถุดิบเราไม่พอทำยังไง ทุกคนเห็น quest สีเขียวนี้ไหม นี่นะฮะ quest สีเขียวตัวนี้เนี่ยจะให้ในส่วนของ ingredient หรือว่า equipment ต่างๆนะครับ รวมถึงในส่วนของ ball pet นะครับ ball cash pet เนี่ยพวกนี้เนี่ย มันให้อุปกรณ์เราเยอะมาก ซึ่งเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าละเลย quest เขียว เพราะ quest เขียวให้อุปกรณ์กับตัวเราเยอะมาก ingredient ในการอัปเกรดตัวละครเราอะต้องทำนะครับ ถ้าทำ quest หลักๆเสร็จหมดแล้วนะ ต้องรีบทำเลย ต่อไปเป็นในส่วนของกิจกรรมรายวัน ช่วงแรกๆเนี่ยยังเลเวลไม่ถึง สามสิบ ออเดอร์จากน้องแมวเนี่ยเราจะยังไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไง หลักๆเลยคือ วิ่ง quest นะครับ คอมมิชชั่น แล้วก็ เหตุการณ์จันโล โลหิตนะ ไอเหตุการณ์จันโลหิตเนี่ย ครั้งแรกเราจะได้ของ แต่ทุกคนอย่าลืม เราลงได้เรื่อยๆนะ อย่า อย่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบเบรกหรือว่า เอ เอฟ เค อย่างเงี้ย เราปล่อยให้ตัวละครนะครับ วิ่งตามไปในส่วนของจันโลหิตได้เลย แล้วมันจะมีโอกาสได้ในส่วนของขวดน้ำยา ขวดน้ำยาคือหน้าตามันเป็นยังไง ขวดน้ำยาใช่ไหมครับ ขวดน้ำยาจะเป็นขวดน้ำยาที่สามารถได้จาก อ่า การ ลง เค วี เอ็ม นะ ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะเป็นการลง เค วี เอ็ม แล้วก็ได้ไอเทมมาเป็น เหรียญโทเค็นแล้วเอามาแลกนะฮะ เดี๋ยวลองหาให้ทุกคนดู คิดว่า มันสำคัญมากๆจริงๆเลยแนะนำนะครับ เพราะเวลาเราใช้ในการส่งสัตว์เนี่ยมันเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวนะครับผมขอวิ่งหาให้ทุกคนดูสักครู่ครับ น่ะน้องอยู่นี่แน่เลย นี่ นี่ครับ ขวดตัวนี้หาได้จากการลง เค วี เอ็ม แล้วก็ การส่งตัวละครเราเนี่ยไปล่าจันโลหิตนะ มันมีโอกาส drop ในขวดของ Vitality Potion ตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเอาไว้ใช้ในการส่งสัตว์ แล้วก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะฮะ นั่นคือสิ่งสำคัญหลักๆเลยที่พลาดไม่ได้ เค วี เอ็ม เนี่ย พูดถึง เค วี เอ็ม หลังจากเลเวล สามสิบ ลงไปแล้วเนี่ย พอเข้าหมวดของ เค วี เอ็ม เนี่ย ทุกคนอย่าไปซีเรียสนะครับ ตอนเลเวลปลดล็อก สามสิบสี่ เนี่ย การลง เค วี เอ็ม ถ้าตัวละครเราไม่เก่ง เราลงไปแพ้ถามว่ามีผลไหม มันก็ไม่ได้มีผลจ๋าอะไรขนาดนั้น อาจจะได้ไอเทมน้อยลง แต่ว่าเราควรลงนะ เพราะว่าเราเก็บในส่วนของแต้ม เอาไปพัฒนาตัวละครของตัวเราเอง มันเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียส แพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร ชนะก็ดี แพ้ก็ไม่เป็นไร เนาะ ต่อไปเป็นในส่วนของนี่เลย dungeon dungeon เนี่ย ตอนเราปลดล็อกแล้วใช่ไหมครับ เราปลดล็อกตอนเลเวลประมาณยี่ประมาณยี่สิบได้แหละ ประมาณยี่สิบขึ้นไปเนี่ย เราสามารถลงในส่วนของเจ้าเห็ดม่วงตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถลงไปฟาร์มในส่วนของ Equipment หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อมาให้ตัวละครเราสวมใส่ หรือว่าเราจะไปขายทำทุนก็ได้ครับ ในส่วนของร้านซื้อขายตัวนี้นะ เอามาขายก็ได้ครับ ถามว่าณเวลานี้ขายได้ไหม ขายได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์เราจะไม่สามารถขายบางอย่างได้ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ เพราะฉะนั้นใส่ครับ อย่าไปซีเรียส ใส่ไป ใส่ให้ตัวละครเราเก่งขึ้น อาจจะเป็นสีม่วงธรรมดา ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อน แต่ถ้าอันไหนที่เราคิดว่าเรามีซ้ำ หรือว่าเราไม่อยากเอาไปขาย เราสามารถเอามาย่อยได้ครับ อย่างการย่อยเนี่ย เราจะได้เป็นเศษเพชรออกมานะฮะ เป็นไอเทมประมาณนี้ นี่ครับ หลักๆเลยนะ เป็น สล็อตคิด อ่า คริสตัล แล้วก็ตัว Lost Soul และหลักๆเลยคือ Fantasy Dust พวกนี้นะครับจะเอามาไว้ใช้ในส่วนของการปลดปล่อยพลังแฝงของไอเทมนะครับ ระดับ สามสิบ เนี่ย แบบนี้เห็นไหมนี่ อัพไป นี่ ทีนี้ทำยังไงต่อ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากให้ตัวละครเราเก่งขึ้น เราพูดกันในส่วนของการหาไอเทมปลดปล่อยพลังแฝงทำอย่างไรนะฮะ นี่ครับ เราจะมีไอเทมที่เป็นเหรียญแมวนะครับ เหมียวเหมียวกาชามาร์ทตัวนี้ เราสามารถเอาเหมียวเหมียวกาชามาร์ทเนี่ยไปนะครับ ไปสุ่มไอเทมได้ เรากดติดตามไปได้เลย แล้วมันจะวิ่ง auto ไปให้กับเราเอง ดูดูตามนี้ได้เลยครับ เนี่ยตัวละครก็จะวิ่งไปหาตู้กดกาชานะฮะ แต่ว่าผมขอเรียนแจ้งไว้เลยว่าการสุ่มของ Ragnarok Rebirth ค่อนข้าง rate โหดร้ายเหลือเกิน <laughs> จากใจเลยนะ rate โหดร้ายมากจริงๆ เพราะโอกาสออกในส่วนของอ่าไอเทมต่างๆนะฮะค่อนค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากเลยแหละ แต่ส่วนใหญ่จะได้เป็น ingredient ซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ย มันมีโอกาสสุ่มได้อุปกรณ์เห็นไหมอุปกรณ์สีม่วงแบบนี้เนาะ เราสามารถหาได้เลย แล้วก็โอกาส สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แทบไม่ต้องคาดหวังเลยว่าจะได้ <laughs> ส่วนใหญ่จะออกมาเป็นพวกนี้ครับ นี่ สามอย่างนี้นะฮะ ส่วนใหญ่นะ เพราะว่ามันสำคัญมากในการเอาไปอัปเกรดตัวละครให้เราเก่งขึ้น สุดท้ายนะครับนี่ เราทำอะไรอีกให้กับตัวละครเราเก่งได้ จะเป็นเกี่ยวกับ Refine ครับ Refine เนี่ย เมื่อเราทำ Op Enchantment เสร็จแล้วนะครับ เราส่งสัตว์ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้น้องปลาฉลามมาเรื่อยๆแหละ เวลาเราส่งปลาไปไปหาปลานะ เราส่งเฟอร์บี้ไปหาปลา หรือว่าเราส่งตัวอะไรก็ตามที่ไปหาพวกสัตว์น้ำเนี่ยมา มันจะได้ปลาฉลามมาบ้าง เล็กๆน้อยๆ ตัวสองตัว หรือว่าสักห้าตัวอย่างเงี้ย เก็บสะสมไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราไม่ได้โฟกัสมันจริงๆนะ ที่ว่าจะหา พวกปลาฉลามมาเนี่ย เมื่อถึงนะครับ เมื่อถึงระดับที่สามารถอัปเกรดได้เนี่ย ให้มาอัปเกรด Refine ครับ Refine ทุกช่องเลยนะ ให้เป็นเลเวลหนึ่ง เราจะได้ปลดล็อกความสามารถครับเนี่ย เห็นไหม พวกค่าคุณสมบัติ Final Physical Damage Final M Damage Final Reduction เงี้ย อัพไปเรื่อยๆเลยครับทุกคน แล้วมันช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเราได้เก่งยิ่งขึ้น แต่ผมมองว่า Refine เนี่ย เอาไปทำช่วงหลังๆก็ได้ เพราะว่า Refine อาจจะต้องทำระยะยาวหลังจากที่เราทำพวก Enchant Enchantment เสร็จแล้วนะครับ มา มาต่อกันในส่วนของอะไรอีกดี เรามาพูดกันถึงเรื่อง status หน่อยดีกว่า การอัพ status เนี่ยสำหรับคนเริ่มต้นเลยนะฮะ ถ้าเราเล่นเป็นสาย damage ไม่ว่าจะใดๆก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะสายนักเวท สายตีประชิดนะครับ หรือรวมไปถึงพระเองด้วยสาย support เนี่ย หลักๆเลย เน้นค่าในส่วนของ Attack ตัวเองไว้ก่อน เช่น สาย Assassin Swordsman Knight B Blacksmith อย่างเงี้ย หรือพูดกันในส่วนของ Hunter ด้วยเลยก็ตาม ให้เน้นไปในทาง เพิ่ม Attack ไปก่อน ทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครเราตีแรงๆนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครเราตีแรงๆ และทำยังไงก็ได้ถ้าเป็นสายในส่วนของไล่ skill เนี่ย ให้เราอัพ Magic Attack ยังไงก็ได้ให้ตัวละครเราแรงที่สุด เพราะฉะนั้นค่า Strength ค่า Int ของแต่ละสายเนี่ยสำคัญมากๆนะครับทำให้ตัวละครเราเก่งไว้ก่อน ตีแรงไว้ก่อน นั่นสำคัญฮะ ต่อมามาพูดถึงในส่วนของค่าลด global cooldown หรือค่าลด cooldown ในการไล่ skill นะครับ เพื่อให้ต่อเนื่องในการปล่อย skill เราก็จะมามองในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นค่าลดไล่นะครับ หรือค่า Dex พวกนี้นะ จะช่วยลดในส่วนของ speed up ให้กับตัวเรานะครับ ต่อไปมีอะไรอีกที่น่าสนใจ เพชรครับ ในส่วนของเพชรเนี่ย ถ้าเราหาสัตว์เลี้ยงนะครับ มาใช้สักตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าคิดอะไรไม่ออกเลยนะสำหรับสายตีปกติเลยนะทุกคนสำหรับตีปกติแล้วผมแนะนำเป็นโปลิงอ่า แนะนำเป็นโปลิงตัวนี้นะโปลิงเนี่ยมันช่วยลบ P def เป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับไม่ว่า Hunter Blacksmith Knight Assassin ใช้ได้หมดเลย ทุกคนเอามาใช้ได้นะฮะ ส่วนถ้าเป็นสาย Wizard หรือว่าเป็นสาย Acolyte เนี่ยจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นสาย Mage ผมแนะนำเป็นในส่วนของน้องหมีขาวหรือ จะเป็นในส่วนของอ่าแมนดากอล่าก็ได้ครับเจ้าแมนดากอล่านะแต่ถ้าไม่มี อ่าจะใส่ตัวไหนไปก่อนชั่วคราวได้บ้าง ใส่ได้หมดครับจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับอ่าตัว เดนเดนิล่านะครับเดนเดนเลียตัวนี้นะ ใส่เป็นค้างคาวแดงก็ได้ แบบนี้นะฮะแต่หลักๆมันคือ option ที่สำคัญครับสัตว์เลี้ยงไม่เกี่ยวอยู่ที่ option เลยของสัตว์เลี้ยงนะ ต่อไปมีอะไรอีกที่น่าสนใจ การ์ด ตัวการ์ดเนี่ยก็สำคัญนะครับแต่หลักๆการ์ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันของแต่ละคนจะได้มาแตกต่างกันเนาะ ดีนะฮะ การ์ดเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราได้เป็นการ์ด Attack มานะครับใส่ไปก่อนเลยมีการ์ดอะไรใส่ไปทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครเราถึกๆขึ้นนะฮะ และเมื่อเรามีการ์ดสวมใส่ไปแล้วเนี่ยอย่างผมสมมติผมสวมใส่การ์ดแบบนี้ ก็ไปปุ๊บตัวละครผมเก่งขึ้นอ่าเห็นไหมพอเราปลดล็อกสักช่วงเลเวลสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเปิดช่องขึ้นมาอีกเราก็สามารถอัปเกรดการ์ดใส่เข้าไปให้กับตัวละครเราได้อีกทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น หลังจากที่การ์ดเรานะฮะใส่ครบช่องแล้วเนี่ยเราอยากอัปเกรดพัฒนาการ์ดเราเนี่ยเราให้เราติ๊กที่การ์ดครับแล้วก็มากดที่คำว่าอัปเกรดเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีให้กดวางอัตโนมัติแบบนี้ด้วยเลยนะฮะแต่หลักๆเลยเราไม่จำเป็นต้องวางอัตโนมัติก็ได้ครับเราใช้เป็นแค่ การ์ดแบบเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับอุปกรณ์เราเช่นประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ฮะ สักครู่นะครับนี่ เห็นไหมช่วยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับการ์ดของเรามันก็จะทำให้การ์ดเรา เพิ่มสัตว์ความสามารถขึ้นนี่เพิ่ม Attack Magic Attack เพิ่มขึ้นแบบนี้ครับ ดีถามว่าดีไหมดีดีดีเห็นไหม ช่วยเพิ่มได้เยอะเลย จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นครับค่อยๆทำไปทีละ step ทีละ step แต่ว่าผมแนะนำว่าการ์ดที่เอามาใส่เนี่ยอยากให้ทำการ์ดใบใดใบหนึ่งไปเลยที่เรามั่นใจว่าเราจะใช้มันระยะยาวเราถึงค่อยเอามาอัปเกรดแบบนั้นก็ดีแล้วก็การอวยพรการ์ดครับ การอัปเกรดการ์ดด้วยเช่นกันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอวยพรเนี่ยไอเทมชิ้นนี้สามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่เลยเดี๋ยววิ่งมาให้ นี่ครับน้องหัวเขียวตัวนี้นะ มีทุกเมืองครับน้องหัวเขียวเนี่ย เห็นไหมครับจะมีให้ซื้ออยู่ราคาอยู่ที่ สองแสน บาทซื้อได้วันละสองครั้ง นี่ครับ ถ้าเราต้องการซื้อก็ซื้อไปโลดอย่างนี้ได้เลยและก็ที่สำคัญเพชรซิลโอฟเนี่ยอย่าลืมซื้อนะทุกคนเพราะมันสำคัญนะ เพชรเพชรซิลโอฟเนี่ย มันเป็นไอเทมที่มันจะปล่อยให้เราซื้อได้ วันหนึ่งห้าอันนะฮะย้ำวันหนึ่งห้าอันถ้าจำเป็นต้องซื้อนะฮะแล้วว่า เราต้องใช้จริงๆก็ซื้อเก็บสะสมไว้ได้ เนาะเพราะว่าเราเอาไว้แบบเหมือนพัฒนาในส่วนของนี่ครับเจ้าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยให้เป็นระดับ S S บวก เอส เอส ไปเลยจะได้เก่งขึ้นเนาะ เอาล่ะมีอะไรอีกที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้ คิดว่า จะเป็นในส่วนของ Equipment ระดับถัดไปแล้วครับ แล้วก็การวาง Op Mail นะฮะ การวาง Op Mail Enchant นะฮะ ว่าเราจะใช้เป็นไอเทมอันไหน แต่อย่างที่ผมบอก ผมแนะนำให้ใช้เป็น Op Pantera ไปก่อนนะครับทำเป็น Op Pantera ไปก่อน แล้วถ้าเราแบบ พัฒนาแล้วจริงๆเนี่ย เราค่อยไปใช้ Op ของ Morlock ก็ได้เนาะ ตอนนี้ให้ใช้เป็นในส่วนของ Op Pantera ไปก่อน ให้ไปถึงเลเวลสิบเลยครับ ให้ทำเป็นสิบ สิบไปก่อนเลย ตัวนี้สิบนะสิบ สิบ จากนั้น เราค่อยมาเล่นในส่วนของนี่ครับประดับนะ เพราะว่ามันจะได้เสร็จเป็นส่วนๆไป ไม่งั้นเราจะมั่ว เราจะทำไม่สุดเลยสักทาง แต่แนะนำให้ทำตัวนี้ไปก่อน และจากนั้นในส่วนของประดับเนี่ย ถ้าใครต้องการความเร็วให้ไปหา เอ เอส พี ดี ใครต้องการค่าร่ายให้ไปหาค่า fast นะครับ ใครต้องการ critical เพิ่มขึ้นให้ไปหาค่า cri ใครต้องการ cri damage ให้ไปหาค่า cri damage ใครต้องการเจาะเกราะนะครับ ให้ไปหา physical damage ในอันนี้นะครับ P damage by part นะครับ เจาะเวทให้ไปหา M damage by part ค่า status โดดๆ อย่างค่า luck ค่า dex ก็หาได้เช่นกัน เพราะบางอาชีพต้องใช้ status ตัวนี้ในส่วนของ combo กับ skill passive เราก็ไปหาไปเนาะในส่วนของชุดนะครับ ชุดเนี่ยมันแล้วแต่มุมมองคนเล่นเนาะสำหรับคนที่เล่นเป็นในส่วนของ พี วี พี อะไรพวกนี้ชอบการต่อสู้กับผู้คนเนี่ย cri shield P damage reduction magic reduction นั่นตอบโจทย์นะ แต่ถ้าเล่นแบบลงคอนเทนต์ลงดันช่วยเหลือเนี่ยหาไปหาค่า เอช พี นะครับ ค่า P reduction magic reduction ก็ได้ หรือค่า วิทก็ได้ครับทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น อึดขึ้นเนาะเออ นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกไหม จะมีสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ คือการ ส่งสำรวจ auto นะครับ หรือการสำรวจอัตโนมัติ ตัวนี้เนี่ย แต่ละอาชีพ แต่ละอุปกรณ์ของแต่ละคนเนี่ย ทุนทรัพย์ของแต่ละคนมีไม่เท่ากันเนาะ โดยทั้งหมดเนี่ย ผมแนะนำว่า เวลาเราลงไปใช่ไหมครับ เราลง dungeon เนี่ยแบบตัวพวกนี้เนี่ย ให้เราเนี่ยเตรียม Equipment ให้สูงที่สุดทำ status Damage ของเราให้ดีที่สุดนะครับ เพื่ออะไร เพราะว่าการลงแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมีระยะเวลาบอกเห็นไหมครับ ถ้าเรายิ่งทำได้ rank สูงๆเนี่ย เราจะได้ค่าผลตอบแทนหรือ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะฮะ ทุกคนมันคุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำตัวละครเราให้เก่ง แล้วเอาไปลงนะครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ทุกคน เมื่อเราทำทุกอย่างครบจบหมดแล้วนะฮะ เกมนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเราปล่อยอัตโนมัติมันก็จะไปฟาร์มให้กับตัวเราเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีปาร์ตี้สำคัญ ทุกคนอย่าลืมหาปาร์ตี้นะครับ เขาจะตั้งปาร์ตี้กันชื่อว่า เอ เอฟ เค หรือว่าออฟไลน์นั่นเอง ให้เข้าปาร์ตี้ไปนะครับ ไปขออยู่ปาร์ตี้ด้วยกัน แล้วก็ ออฟไลน์ยาวๆไปเลยเนาะเมื่อเราทำเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยมันเป็นอันจบนะฮะเป็นอันจบแล้วปล่อยฟาร์มได้เลย แล้วก็ตีห้าของแต่ละวันนะครับตีห้าของแต่ละวันจะทำการ reset ในส่วนของกิจกรรมคอนเทนต์ต่างๆนะฮะ ใครที่ไม่ได้จำเป็นต้องตื่นตีห้าไม่เป็นไรปล่อยยาวไปเลยตื่นตอนไหนสะดวกเล่นตอนไหนเล่นตอนนั้นนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะทุกคนเพราะว่าเราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแต่เกมนี้จะ มีข้อดีอย่างหนึ่งคือจะเท่าเทียมกันก็คือวันต่อวันวันต่อวันนะฮะใครที่มีทุนทรัพย์ก็เก็บเลเวลได้เร็วกว่าเพื่อนหน่อยแต่ว่าใครที่เล่นเป็นแบบสายฟรีหรือว่า roleplay ก็เล่นไปเรื่อยๆครับสนุกดีทำไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสแล้วก็การลงคอนเทนต์กิจกรรมต่างๆนะครับลง dungeon เนี่ย ถ้าเราไม่ทัน ถ้าเราไม่ทันจริงๆเนี่ย เรากด auto หาก็ได้ครับอย่างเนี้ย สำรวจเนี่ยมันจะมีให้กดในส่วนของจับคู่อัตโนมัติเราก็จับคู่อัตโนมัติไปได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสแต่บางคอนเทนต์ก็ต้อง manual มือหน่อยนะอย่างเช่น Drake หรือว่า อ่า Drake ยากหรือ dungeon ต่างๆเลยจริงๆควร manual ครับเพราะว่าจะได้ช่วยเหลือเพื่อนๆในทีมเนาะ เอาละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสำหรับการแชร์เทคนิคการเริ่มต้นทำอย่างไรให้ตัวละครเราเก่งขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่เล่นมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะทำของเริ่มต้นวางยังไงดีว่าจะเริ่มอะไรก่อนหลังดีนะครับคลิปนี้เป็นคำตอบให้กับทุกคนเลยแล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยเป็น guideline ให้กับทุกคนเลยนะฮะ ก็ ทุกครั้งที่ทำคลิปวิดีโอเนี่ยจะบอกทุกคนเลยว่า ไม่ต้องลอกทั้งหมดนะฮะไม่ต้องลอกทั้งหมดเอาไป adapt เล่นกับแนวทางของตัวเองเนาะ เรามีหน้าที่อย่างผมมีหน้าที่ guideline ให้ทุกคนได้ทราบว่าเราควรเล่นอย่างไรดีควรไปในทิศทางไหนดีผมเชื่อว่าทุกคนมีทิศทางของตัวเองเสมอนะฮะ เอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดผมกราบขออภัยด้วยแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง BearioTH นะครับทำให้ทุกคนเนี่ย เต็มที่เลยนะฮะผมตั้งใจทำทุกคลิปเลยเพื่อให้ทุกคนรับทราบกับคลิปวิดีโอต่างๆที่ผมได้ทำให้นะตอนนี้ก็ สามพัน sub แล้วกราบขอบพระคุณทุกคนจากใจเลยนะฮะเดี๋ยวจะตั้งใจทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะ โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BearioTH ด้วยนะครับหรือว่าไปสมัครในส่วนของ Member ของช่องก็ได้นะครับตอนนี้เปิดได้แล้วเนาะไปแล้วครับขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนะฮะขอบพระคุณครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ